ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตัง สุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับของช่องพระสมเด็จวัดระฆังกรุวัดกัลยานะครับ วันนี้นะครับวันนี้นะครับ จากที่เพื่อนๆนะครับได้ติดตามคลิปนะครับแล้วก็ได้มีแอดไลน์เข้ามาพูดคุยนะครับ กับทาง แอดมินนะครับ แอดมินก็เลยนะครับวันนี้จะทำตามที่เพื่อนๆพี่ๆขอมานะครับก็คือ จะทำการล้างพระนะครับล้างคราบ คราบคราบกุคราบขี้ไคลต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะครับวิธีการนะครับว่าทางแอดมิน นะครับ ทำอย่างไรและใช้อะไรบ้าง นะครับในการล้าง มาเริ่มกันเลยครับมาเริ่มกันนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ แอดมินเนี่ยนะครับได้เลือกองค์พระนะครับขึ้นมาสามองค์นะครับ เป็น เนื้อ นะครับเป็นเนื้อปูนเปลือกหอยซึ่งทาน้ำมันตังอิ้วนะครับหรือทาน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับไว้ที่องค์พระนะครับอยู่ในปึกสิบสองปึกนี้ครับปึกอย่างนี้ครับนี่ปึกสิบสองครับ ปึกสิบสองก็คือจะมีลักษณะสีออก อ่าเหมือนบางขุนพรหมนะครับนะครับนี่ครับ นี่ครับ แอดมินให้ดูครับนี่ เห็นไหมครับมันมีคราบอ่า อ่าฝุ่นผงอะไรต่างๆนานาเกาะอยู่นะครับทั่วองค์พระเลยนะครับเนี่ยทั่วองค์พระเลย นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะใช้ <coughs> จะใช้นะครับ ใช้ วิธีการล้างกระบวนการล้างนะครับให้ดูนะครับแล้วก็จะดูต้องว่าล้างแล้วก่อนล้างเป็นยังไงและหลังล้างเป็นยังไงนะครับ ให้ดูก่อนนะครับนี่องค์แรกครับ นี่องค์ที่สองครับอันนี้อันนี้พิมพ์ปกโพครับ จะเห็นว่า จะมีคราบฝุ่นคราบ กรุนะครับอันนี้เป็นโพหกนะครับเนี่ยหก ซ้ายหกขวาหกนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์หลักเลยครับของกุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยมีรอยอ่า รอย จีวรพระด้วยนะครับเนี่ยรอยจีวรพระ นะครับ องค์นี้ครับนี่องค์นี้นะครับ องค์นี้ท่าน ท่าน มีมีร่องรอยนะครับมีร่องรอยนะครับ องค์นี้ แอดมิน ที่ที่อยากจะเลือกองค์นี้มาทำการทำความสะอาดก็คืออยากจะเห็น ภายในนะครับภายในองค์พระมวลสารข้างในนะครับว่า เอ๊ะ ลักษณะองค์พระท่านเนี่ยเป็นพิมพ์นะครับพิมพ์ทรงวัดระฆังเลยแต่ว่า ท่านมีมีคราบบุคราบนะครับผงหลุดก่อนออกไปนะครับก็จะลองทำการล้างดู นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ มาครับมาลองดูครับ อุปกรณ์ครับ ก็คือหนึ่งนี่ครับ น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ครับยังไม่ได้เปิดเลยครับฝานะครับ สองนะครับก็คือน้ำครับ น้ำเราจะล้างน้ำส้มสายชูนะครับ ประมาณ สิบห้าวินาทีนะครับเราจะแช่พระไว้นะครับ สิบห้าวินาทีในน้ำส้มสายชูแล้วก็เราก็จะมาล้าง นะครับโดยน้ำสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับแล้วก็เราก็จะมาดูผิวพระกันอีกทีหนึ่งครับว่า ว่าเมื่อล้างไปแล้วนะครับจะเป็นอย่างไร นะครับ เรา มีวัสดุอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ แปรง แปรงสีฟันนะครับ แพงหน่อยครับใช้แบบนุ่มเลยครับใช้แบบแบบขนนุ่มนะครับอันนี้ประมาณสี่สิบเก้าบาทนะครับ นี่ประมาณสี่สิบเก้าบาท เริ่มเลยดีกว่าครับ วิธีการเดี๋ยวแอดมินแกะ น้ำส้มสายชูก่อนนะครับน้ำส้มสายชู นะครับให้เพื่อนๆ เห็นเลยครับว่า นี่ครับเห็นเป็นน้ำนะครับ น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้กลิ่นสุดยอดเลยครับ กลิ่นสุดยอดเลย น้ำส้มสายชูนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับน้ำเปล่า น้ำเปล่านะครับ วิธีการครับเราก็เริ่มเลยครับ คือนำพระ แช่ได้เลยครับ นับในใจครับ สิบถึงสิบห้าวินาทีครับ ออกมาแล้วครับ แอดมินให้ดูครับ ฟองเต็มเลยครับ แหมหกซะหน่อยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับใส่สององค์ลงมาเลยครับ นั่นครับ แอดมินขออนุญาตซับผ้านิดหนึ่งอ่า มีตรงมีน้ำหกหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรครับ ฟองขึ้นเลยครับ เห็นไหมครับสีพระเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มสุกขึ้นมาครับเริ่มสว่างขึ้นมานะครับ เมื่อกี้นี้ องค์แรกลงไปนะครับองค์ใหญ่นะครับ น่าจะได้นะครับสิบห้าวิวิธีการครับก็คือใช้แปรงเนี่ยนะครับ ถูไปเบาๆครับถูไปเบาๆครับ ถูไปเบาๆ ถูไปเบาๆครับคือเราต้องการที่จะให้ไม่ได้ล้างออกไปให้หมดไม่ได้ออกไปยังไงครับคือต้องการที่จะ ให้องค์พระท่านสว่างขึ้นสวยขึ้นว่างั้นครับ ล้างนะครับล้าง ใช้แปรงขัดครับ น้ำที่ที่ใช้อยู่นี่คือน้ำส้มสายชูนะครับน้ำส้มสายชู นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีอยู่ตาม ท้องตลาดนี่นะครับ นะครับปัดครับ องค์ที่หนึ่งเสร็จไปครับ นี่ครับ เตรียมกระดาษทิชชู่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ซับเรียบร้อยครับ วางไว้ก่อนนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับเอา องค์ที่นี้ลงไปเลยครับ องค์นี้เป็น เป็นพิมพ์ ปกโพนะครับโพหกเม็ดนะครับ โพหกเม็ด คราบขุ่นคราบฝุ่นคราบไข่คราบกรุ นะครับ ก็จะเห็นเนี่ยโอ้เห็นไหมครับ ด้านข้างนี่นะครับเห็นมวลสารเลยครับ เห็นมวลสารเห็น ร่องรอยการตัดพิมพ์นะครับ นะครับล้างครับ นี่ครับนี่ครับ จุ่มน้ำครับพระท่านแก่งนะครับดังแก้งๆเลยครับเมื่อกี้นี้ ดังแก้งๆเลยนะครับ เราขึ้นมาครับ ซับครับ ซับ ครับวางไว้นะครับ ตอนนี้นะครับ แอดมินนะครับอยู่ในห้องแอร์นะครับอยู่ในห้องแอร์ องค์พระท่านก็จะแห้งเร็วนะครับ นะครับ ครับ องค์องค์องค์ที่แอดมินกำลังล้างอยู่นี่นะครับแอดมินดูเนี่ยโอ้คราบแคลไซต์ที่มีเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รอย แตกลายงานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาส่องดูกันครับว่าเป็นยังไง นะครับตอนนี้ เอาฝุ่นผงเอาคราบออกไปตั้งเล็กน้อยครับ เอาละครับ ซับหน่อยครับ นี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ น้ำส้มสายชูนะครับเป็นสีอีกสีหนึ่งเลยครับ แอดมินเอาหลบก่อนนะครับ แล้วก็เอาน้ำเปล่าหลบด้วยครับ เดี๋ยวขออนุญาตซับตรงนี้สักนิดนึงครับมีน้ำส้มสายชูหกอยู่ นะครับ นี่ครับ สามองค์ที่ล้างแล้วนะครับ สามองค์ที่ล้างแล้วแอดมินขออนุญาตขยับ กล้อง ให้เห็นครับ เดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยครับปึ๊บ ปึ๊บเราจะมาดูกันเลยครับ ว่าเมื่อล้างแล้วเนี่ยนะครับองค์พระท่าน จะสุกปังสวยนะครับอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาองค์แรกเลยครับที่เรา ให้ดูตั้งแต่แรกนะครับนี่ครับ จะเห็นนะครับเนื้อหามวลสารที่อยู่นะครับ นี่ครับ จะเห็นนะครับมากขึ้นนะครับคราบ เขาดำๆคราบอะไรก็จะหายไปบ้างครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับนี่ตรงนี้เอี่ยมสะอาดเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดูที่ขอบครับ บริเวณขอบเนี่ยตรงสีดำๆเนี่ยอันนี้นะครับต้องใช้ความร้อนครับเนื่องจากเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ต้องใช้ความร้อนนะครับเขาถึงจะละลายได้นะครับ นี่นะครับ แอดมินให้ดูก่อนนะครับนี่ครับรอยยุบย่น แยก นะครับตอนนี้ก็จะเหลือ นะครับให้เราเห็นนะครับนี่นี่ครับลักษณะการ นะครับนี่ครับ ไปดูขอบด้านบนครับ ขอบด้านบนครับ เห็นไหมครับ ให้ดูพื้นหลังครับหลังจากการผ่านการล้างแล้ว นะครับ ให้ดูอย่างนี้เลยก็ได้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นนะครับ นี่ครับ อ่านี่ก็พอชัดเหมือนกันครับ องค์พระสะอาดขึ้นนะครับสะอาดขึ้นนะครับ สะอาดขึ้นเห็น ริ้วรอยร่องรอยมากขึ้นนะครับเห็นริ้วรอยร่องรอยมากขึ้นเมื่อกี้นี้ออกเป็นสีเทาดำเลย นะครับ นะครับ ลักษณะเขาโครงขององค์พระก็ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมครับด้านล่างนี้เราเห็นชัดเลยครับชั้นต่างๆนะครับหลังจากผ่านการล้างด้วยน้ำส้มสายชู สิบถึงสิบห้าวินาทีนะครับ นะครับองค์ที่หนึ่งครับ องค์ที่สองครับองค์ที่สององค์นี้คือ นี่ครับ เห็นไหมครับชัดขึ้นไหมครับเมื่อกี้นี้สีเทาเลยครับ เมื่อกี้นี้สีเทานะครับองค์พระท่านยังชื้นอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับเนี่ยเมื่อ ตากแอร์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อผิวท่านแห้งแล้วก็จะนะครับก็จะ น่าจะสีสีสีท่านจะนวลมากขึ้นนะครับสีท่านนวลมากขึ้น นี่ด้านบนครับนี่ด้านบนนี่พิมพ์ปกโพนะครับ พิมพ์ปกโพ นะครับโพเนี่ยข้างละหกเมตรนะครับข้างละหกเมตร นี่ด้านล่างครับด้านล่าง ใบโพข้างละหกเมตรนะครับ นับได้ไหมครับเนี่ย นี่ครับนับด้านด้านซ้ายตรงหัวนิ้วโป้งเนี่ยครับ ได้หนึ่งสองนะครับแถวที่หนึ่งนะครับแถวที่สองก็คือสามสี่ห้าเห็นไหมครับ แล้วก็แถวตัวบนครับ หกนั่นหกเมตรครับ แล้วมาดูข้างนี้ครับ เห็นไหมครับข้างนิ้ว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 กลางของของ ของแอดมินนะครับ หนึ่งสองจากข้างบนครับ สามสี่ตรงกลางแล้วก็ห้าหกเห็นไหมครับ เป็นเป็นโพหกทั้งคู่เลยครับหกหกครับ หกหกนะครับ แอดมินให้ดูครับ เห็นไหมครับเห็นครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ทางนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ นี่ครับหลังจากได้ล้างแล้วนะครับ ได้ล้าง นะครับ เห็นเนื้อหามวลสารมากขึ้นนะครับเห็นเนื้อหามวลสารมากขึ้น เห็นร่องรอยเห็นรอยนะครับ จากเมื่อกี้นี้ที่มีขุ่นขาวดำนะครับ เออ นะครับ แต่ว่า อันนี้แอดมินทำให้ดูนะครับทำให้ดูเพื่อนๆพี่ๆเนี่ย จะ จะทำตามหรือเปล่าแอดมินไม่ได้หวงนะครับแอดมินไม่ได้หวงไม่ได้มีนะครับแต่ว่าแอดมินเนี่ยทำให้ดูครับมีเพื่อนๆพี่ๆขอมานะครับใจจริงๆก็คือแอดมินเนี่ยต้องการที่จะนะครับให้ สภาพเป็นสภาพเดิมๆอ่ะดีที่สุดแล้วครับสภาพเดิมๆดีที่สุดแต่อันนี้ล้างให้ดูครับอันนี้ล้างให้ดู นะครับ นี่ครับองค์นี้ครับโอ้องค์นี้นี่ แน่นอนเลยครับนี่ ตรงนี้นะครับตรงแข้งต่างๆเนี่ยท่านแตกลายงา นะครับมาดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยมีรอยร่องรอยเลยครับสีดำๆแตกลายงาเห็นไหมครับ นี่ครับแตกลายงาตรงด้านข้าง นะครับแตก ดูครับดูความเก่าครับนี่ ดูความเก่าขององค์พระ ดูดูผิวครับ นี่มีเม็ดแดงเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นซุ้มกอนะครับ ให้ดูผิวด้านข้างครับ ผิวด้านข้างลักษณะหลังจากที่ได้ล้างแล้ว นะครับนี่ครับเม็ดซุ้มกอครับนี่สีแดงครับ ลงมาครับ เห็นไหมครับ ลงมาครับ ลักษณะองค์พระองค์นี้เนี่ยนะครับผิวเปิดนะครับเนื่องจาก คราบกุนะครับ ดูด้านด้านฐานข้างล่างครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มีคราบแคลไซต์เห็นไหมครับเนี่ยสีขาวๆเนี่ยครับ สีขาวๆเนี่ย เนื้อพระจริงๆจะเป็นสีออกเห็นไหมครับที่ทาน้ำมันตังอิ้วไว้ หรือทาน้ำอ้อยเคี่ยวไว้ครับ นะครับนี่คือแคลไซต์ที่ผุดมาจากด้านในองค์พระนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ดูความเก่าความหนึบครับอันนี้หิน อันนี้แร่อะไรครับเนี่ยตรงนี้ หินศิลาธิคุณไหมครับหรือว่าเป็นผงพุทธคุณนะครับเป็นลักษณะเหมือนกรวดนะครับ เหมือนกรวดสีออกขุ่นๆเทาๆนะครับ ตรงนี้ก็ใช่ครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับเป็นลักษณะเป็นกรวดหินสีเทาๆเห็นไหมครับตรงกลาง แอดให้ดูครับเปิดให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดู ด้านหน้าครับด้านหน้า เห็นไหมครับ องค์พระท่านเนี่ย ตอนที่ท่านมานะครับตอนที่ก่อนก่อนที่เราจะล้างเนี่ยคือท่านมีลักษณะเกลอะเกอะกังไปหมดครับ นะครับ องค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เจดีย์นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ นะครับ ให้ดูด้านหลังครับ นี่ครับด้านหลัง นะครับ ด้านหลังครับ ถ้าได้ส่องเนี่ยนะครับถ้าได้ส่องแบบแบบส่องใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ส่องแล้วก็ใช้ตา ประกบเลยเนี่ยนะครับ แอดมินแอดมินเนี่ยนะครับเคยส่องแล้วนะครับก็จะเห็นว่า อาจจะมีลักษณะคือมีทั้งมีแร่เหล็กเนี่ยนะครับหรือถ้าถ้าผิวเปิดแบบนี้ครับก็จะเห็นมีผงทองด้วยครับ ผงทองปกติเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าครับจะอยู่บริเวณเหมือนที่เขาแปะลักไว้นะครับ แต่ด้านหลังนี่นะครับด้านหลังเนี่ย จากเนื้อเปิดแล้วเนี่ยครับก็จะเห็นครับลักษณะเป็นผงทองหรือจะเป็น เป็น เหล็กไหลเงินยวงนะครับลักษณะเป็นเป็น เป็นเม็ด เป็นเม็ดฟองคล้ายๆฟองฟองน้ำแต่เล็กครับออกจะเป็นสีเงินเงินนะครับ ออกจะเป็นสีเงินเงิน นะครับถ้าเป็น เม็ดทองเลยก็จะเป็นเม็ดทองครับเป็นเม็ดทองที่อยู่ตามองค์พระนะครับ พระสมเด็จกุวัดกัลยาเนี่ย ผมฟันธงครับว่ามีทุกองค์เลยครับมีทุกองค์ไม่ว่าจะเป็นมีมีมีมากมีน้อยนะครับบางองค์เนี่ยนะครับบางองค์เนี่ยเห็นเนี่ยเป็นเป็นแววเลยครับเป็นแววเหมือนกับเอาทรายไปสาดไว้เลยครับ นะครับเดี๋ยวองค์นั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับว่าสวยมากเลยครับ สวยมากนะครับ โอ้นี่ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับเห็นไหมครับคราบแคลไซต์ครับสีขาวๆเนี่ยครับสีขาวๆเห็นไหมครับ นี่ครับ แอดมินให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็นะครับแอดมินก็ได้ทำการล้างพระนะครับให้ดูแล้วนะครับ ยังไงนะครับ คลิปนี้ นะครับก็จะฝากนะครับ ถ้า คลิปนี้นะครับ ถ้าถ้าคิดว่า มีประโยชน์นะครับก็ ให้ช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อที่จะให้แอดมินเนี่ยได้ทำ คลิปนะครับต่อไปนะครับและเมื่อ นะครับแอดมินเนี่ยรับฟังนะครับคำติชม นะครับต่างๆนานา นะครับ เพื่อที่จะมา ปรับปรุงนะครับวิธีการอะไรดำเนินการต่างๆนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับ ได้ชมว่า พระสมเด็จกุวัดกัลยาเนี่ยนะครับ มีอยู่จริงนะครับมีอยู่จริงแล้ว นะครับแอดมินก็สามารถนะครับที่จะล้างและที่จะทำความสะอาดนะครับองค์พระเอาแล้วเอามาให้เพื่อนๆดู นะครับเพื่อนๆดู นะครับคลิปนี้ก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ <coughs> อย่างไงนะครับก็ ต้อง ติดตามนะครับว่าคลิปหน้า นะครับแอดมินจะนำพระนำ จะทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับคลิป ในเรื่องใดอีกนะครับ ก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ